เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ ยี่สิบสี่ หน้า สามร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สี่ร้อยห้า นานาติตถิยสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวัน อันเป็นที่ให้เหยื่อแก่กระแต กรุงราชคฤห์ ณ กาลครั้งหนึ่งเมื่อล่วงปฐมยาม พวกเทพบุตรผู้เป็นสาวกเดียรถีต่างๆเป็นอันมาก คือ อัสมะเทพบุตร สหลีเทพบุตร นิกเทพบุตร อาโกตกะเทพบุตร เวตัมพรีเทพบุตร มานวคามิยะเทพบุตร มีวรรณะงามยิ่ง ทำพระวิหารเวฬุวันให้สว่างทั่วแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นแล้วจึงอภิวาทแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง อสมะเทพบุตร ครั้นยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้า ปารภถึงท่านปูรณกัสสปะว่า ครูปูรณกัสสปะ เพียงแต่มองไม่เห็นบาปหรือบุญของตน เพราะเหตุที่สัตว์ถูกฟัน ถูกฆ่า ถูกโบย เสื่อมเสียในโลกนี้เท่านั้นท่านบอกให้วางใจเสีย ท่านย่อมควรที่จะได้รับยกย่องว่าเป็นศาสดา สหลีเทพบุตรได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้า ปารภถึงท่านมัคคลิโคสาละต่อไปว่า ครูมัคคลิโคสาละสำรวมตนดีแล้ว เพราะรังเกียจบาปด้วยตบะละวาจาที่ก่อให้เกิดความทะเลาะกับคนเสียเป็นผู้สม่ำเสมอ งดเว้นจากสิ่งที่มีโทษ พูดจริง ท่านมัคคลิโคสาละ จัดว่าเป็นผู้คงที่ ไม่กระทำบาปโดยแท้ นิกะเทพบุตรได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้า ปารภถึงท่านนิครนนาตบุตรต่อไปว่า ครูนิครนนาตบุตรเป็นผู้เกลียดบาป มีปัญญารักษาตัว เห็นภัยในสงสาร เป็นผู้ระมัดระวังทั้งสี่ยามบอกสิ่งที่ตนเห็นแล้วและฟังแล้ว น่าจะไม่ใช่ผู้หยาบช้าโดยแท้ อาโกตกะเทพบุตรได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้า ปารภถึงพวกเดรัจฉีต่างๆต่อไปอีกว่า ท่านปกุทะกัจจายนะ ท่านนิครนนาตบุตร และพวกท่านมัคคลิโคสาละ ท่านปุรณกัสสปะเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นศาสดาของหมู่ บรรลุผลแห่งสมณธรรมแล้วท่านเหล่านั้นคงเป็นผู้ไม่ไกลไปจากสัตบุรุษแน่นอน เวตัมพรีเทพบุตรได้กล่าวตอบอาโกตกะเทพบุตรด้วยคาถาว่า สุนัขจิ้งจอกสัตว์เลวๆ ใครจะตีตนเสมอราชสีห์ แม้จะไม่ใช่สัตว์ขี้เรื้อน แต่ก็มีบางคราวที่ทำตนเทียมราชสีห์ ครูของหมู่เปลือยกายพูดคำเท็จมีมัญญาตน่ารังเกียจจะเทียบกับสัตบุรุษย่อมไม่ได้ลำดับนั้นมารผู้มีบาปเข้าสิงเวตัมพรีเทพบุตรแล้วได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าสัตว์เหล่าใดขวนขวายในความเกลียดบาปด้วยตบะรักษาความสงบสงัดอยู่ติดอยู่ในรูปปรารถนาเทวโลกสัตว์เหล่านั้นย่อมสั่งสอนชอบเพื่อปรโลกโดยแท้ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่านี้เป็นมารตัวร้ายกาจจึงได้ตรัสคาถาตอบมารผู้มีบาปว่ารูปใดๆจะอยู่ในโลกนี้หรือโลกอื่นและจะอยู่ในอากาศมีรัศมีรุ่งเรืองก็ตามทีรูปทั้งหมดเหล่านั้นอันมารสรรเสริญแล้ววางดักสัตว์ไว้แล้วเหมือนเขาใส่เหยื่อล่อเพื่อฆ่าปลาฉะนั้นลำดับนั้นมานวคามิยเทพบุตรได้กล่าวคาถาเหล่านี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าปารภถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าภูเขาเวปุละเขากล่าวกันว่าสูงเป็นเยี่ยมกว่าภูเขาที่ตั้งอยู่ในกรุงราชคฤห์เสตบรรพตเป็นเลิศกว่าภูเขาที่ตั้งอยู่ในป่าหิมวันดวงอาทิตย์เป็นเลิศกว่าสิ่งที่ไปในอากาศมหาสมุทรเป็นเลิศกว่าห้วงน้ำทั้งหลายดวงจันทร์เป็นเลิศกว่าดวงดาวทั้งหลายพระพุทธเจ้ากล่าวกันว่าเป็นเลิศกว่าประชุมชนในทั้งโลกพร้อมทั้งเทวโลกจบนานาติฏฐิยสูตรจบนานาทิตยวรรคที่สามอรรถกถานานาติฏฐิยสูตรพึงทราบวินิจฉัยในนานาติฏฐิยสูตรที่สิบต่อไปบทว่านานาติฏฐิยสาวกาความว่าเทพบุตรสาวกของเดียรถีต่างๆเหล่านั้นเป็นกรรมวาทีนับถือกรรมเพราะฉะนั้นจึงกระทำบุญทั้งหลายมีทานเป็นต้นบังเกิดในสวรรค์เทพบุตรเหล่านั้นสำคัญว่าเราบังเกิดในสวรรค์เพราะเลื่อมใสในศาสดาของตนจึงมาด้วยหมายใจว่าเราจะไปยืนในสำนักของพระทศพลกล่าวคุณศาสดาของเราแล้วกล่าวด้วยคาถาองค์ละหนึ่งคาถาบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าฉินทิตะมาริเตจะหตะชานีสุได้แก่ในการโบยและในการเสื่อมทรัพย์ทั้งหลายด้วยบทว่าปุญญังวาปนะอสมะเทพบุตรไม่ตามพิจารณาแม้แต่บุญของตนกล่าวโดยย่อว่าวิบากของบุญและบาปไม่มีดังนี้บทว่าสะเว วิสาสมาจิกขิความว่าอาสมะเทพบุตรนั้นแลเมื่อกล่าวว่าวิบากทั้งของบาปที่ทำแล้วทั้งของบุญที่ทำแล้วไม่มีดังนี้จึงบอกที่พักอาศัยที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นจึงกล่าวว่าศาสดาปุรณกัสสปะควรแก่การนับถือการไหว้การบูชาบทว่าตโปชิคุตฉายะได้แก่เพราะเกลียดบาปด้วยตบะคือการทำกายให้ลำบากบทว่าสุสังวุตโตได้แก่ประกอบแล้วหรือปิดแล้วบทว่าเชคุตฉีได้แก่เกลียดบาปด้วยตปะบทว่านิปโกได้แก่บัณฑิตบทว่าจาตุยามะสุสังวุโตได้แก่สำรวมด้วยดีด้วยยามสี่ส่วนทั้งสี่เหล่านี้คือผู้ห้ามน้ำทั้งปวงผู้ประกอบในการห้ามบาปทั้งปวงผู้กำจัดบาปทั้งปวงผู้ห้ามบาปทั้งปวงถูกต้องชื่อว่ายามสี่บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสัพพวาริวาริโตจะได้แก่ห้ามน้ำทั้งหมดอธิบายว่าน้ำเย็นทั้งหมดห้ามขาดเขาว่านิครนนาตบุตรนั้นสำคัญว่ามีตัวสัตว์ในน้ำเย็นเพราะฉะนั้นจึงไม่ใช้น้ำเย็นนั้นบทว่าสัพพวาริยุตโตได้แก่ประกอบด้วยการห้ามบาปทุกอย่างบทว่าสัพพวาริทุโตได้แก่กำจัดบาปเสียแล้วด้วยการห้ามบาปทุกอย่างบทว่าสัพพวาริพุทโธได้แก่ผู้อันการห้ามบาปทั้งปวงถูกต้องแล้วบทว่าทิฏฐังสุตันจะอาจิกขังได้แก่บอกว่าสิ่งที่เห็นเราเห็นแล้วข้อที่ฟังเราฟังแล้วไม่ปิดเลยบทว่านะหินูนะกิปพิสีความว่าศาสดาเห็นปานนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้กระทำความชั่วร้ายบทว่านานาติทิเยความว่าเขาว่าอาโกตกะเทพบุตรนั้นเป็นอุปถากของเหล่าเดียรถีต่างๆนั้นแลเพราะฉะนั้นเขาจึงกล่าวปารภเดียรถีเหล่านั้นบทว่าปกุทโกกาติยาโนได้แก่ศาสดาชื่อปกุทะกัจจายนะบทว่านิคันโทได้แก่ศาสดาชื่อนาตบุตรบทว่ามัคคลิปูรณาเสได้แก่ศาสดาชื่อมัคคลิและชื่อปูรณะบทว่าสามัญญปัตตาได้แก่ถึงที่สุดในสมณธรรมด้วยบทว่านะหินูนะเต อาโกตกะเทพบุตรกล่าวว่าศาสดาเหล่านั้นไม่ไกลไปจากสัตบุรุษทั้งหลายเลยศาสดาเหล่านั้นนั่นแลจึงชอบที่จะเป็นสัตบุรุษในโลกบทว่าปัจจภาสิความว่าเวตัมพรีเทพบุตรคิดว่าอาโกตกะเทพบุตรผู้นี้ยืนกล่าวคุณของศาสดาชีเปลือยผู้ไร้สิริเหล่านี้ในสำนักของพระทศพลดังนั้นเราจะกล่าวโทษของศาสดาเหล่านั้นแล้วจึงกล่าวโต้ตอบบทว่าสหรจิตตมัตเตนะได้แก่พร้อมด้วยเหตุเพียงแต่งถ้อยคำบทว่าชโว สิงคาโลได้แก่สุนัขจิ้งจอกตาบอดต่ำซามบทว่าโกทโกเป็นไวยพจน์ของคำนั้นนั่นแหละบทว่าสังกัสราจาโรได้แก่มีความประพฤติที่น่ารังเกียจบทว่านะสตังสริขโกความว่าศาสดาของท่านจะเทียมสัตบุรุษผู้เป็นบัณฑิตหาได้ไม่ท่านก็เสมือนสุนัขจิ้งจอกตาบอดยังจะทำเดียรถีให้เป็นราชสีห์หรือบทว่าอันวาวิสิตวาความว่ามารผู้มีบาปดำริว่าเวตัมพรีเทพบุตรผู้นี้กล่าวโทษของเหล่าศาสดาเห็นปานนั้นด้วยเหตุนั้นนั่นแหละเราจะให้เขากล่าวคุณด้วยปากนั่นแหละจึงเข้าสิงในร่างของเวตัมพรีเทพบุตรนั้นน้อมใจตามไป ชื่อว่าเข้าไปอาศัยอยู่ด้วยประการฉนี้บทว่าอายุตาได้แก่ขวนขวายขมักเขม้นในอันเกลียดตะปะบทว่าปาละยังปวิเวกังแปลว่ารักษาความสงัดได้ยินว่าเดียรถีเหล่านั้นถอนผมตนเองด้วยคิดว่าเราจักรักษาความสงัดจากการแต่งผมเปลือยกายเที่ยวไปด้วยคิดว่าเราจักรักษาความสงัดจากผ้ากินอาหารที่พื้นดินหรือที่มือดุจสุนัขด้วยคิดว่าเราจักรักษาความสงัดจากอาหารนอนบนหนามเป็นต้นด้วยคิดว่าเราจักรักษาความสงัดจากที่นั่งที่นอนบทว่ารูเป นิวิฏฐาได้แก่ตั้งอยู่ในรูปด้วยตัณหาและทิฏฐิบทว่าเทวโลกาภินันทิโนได้แก่ปรารถนาเทวโลกบทว่ามาติยาได้แก่สัตว์ที่ต้องตายมารผู้มีบาปกล่าวว่าเหล่าเดียรถีย่อมสั่งสอนสัตว์ที่จะต้องตายเหล่านั้นแหละโดยชอบเพื่อประโยชน์แก่ปรโลกบทว่าอิติวิทิตวาความว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงระลึกว่าเทพบุตรผู้นี้กล่าวโทษของศาสดาเหล่านี้ก่อนแล้วบัดนี้กลับมากล่าวคุณผู้นี้เป็นใครหนอแล้วก็ทรงทราบบทว่าเย จันตลิกขัสมิปภาสวรรณาความว่าบรรดารูปรัศมีดวงจันทร์รัศมีดวงอาทิตย์ประกายเพชรพลอยรุ้งกินน้ำและดวงดาวทั้งหลายรูปเหล่าใดมีวรรณะสว่างไสวในท้องฟ้าบทว่าสัพเพวะเตเต ได้แก่รูปเหล่านั้นทั้งหมดอันท่านสรรเสริญแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกมารว่านมุจิด้วยบทว่าอามิสังวะมัจฉานังวทายะขิตตาพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่ามารย่อมเหวี่ยงเหยื่อติดปลายเบ็ดเพื่อต้องการฆ่าปลาทั้งหลายฉันใดท่านกล่าวสรรเสริญหว่านรูปเหล่านั้นก็เพื่อมัดสัตว์ทั้งหลายฉันนั้นบทว่ามานวคามิโยความว่าได้ยินว่าเทพบุตรองค์นี้เป็นพุทธอุปถากบทว่าราชคหิยานังได้แก่ภูเขาในกรุงราชคฤห์บทว่าเสโตได้แก่เขาไกลลาดบทว่าอคคามินังได้แก่ที่โคจรไปในอากาศบทว่าอุทนีนังได้แก่รองรับน้ำท่านอธิบายไว้ดังนี้ว่าภูเขาวิปุละบรรพตประเสริฐสุดแห่งบรรดาภูเขาที่ตั้งอยู่ในกรุงราชคฤห์ภูเขาไกลลาดประเสริฐสุดแห่งบรรดาภูเขาในป่าหิมพานต์ดวงอาทิตย์ประเสริฐสุดแห่งบรรดาสภาวะที่โคจรไปในอากาศสมุทรหมายถึงทะเลประเสริฐสุดแห่งบรรดาสภาวะที่รองรับน้ำดวงจันทร์ประเสริฐสุดแห่งบรรดาดวงดาวทั้งหลายฉันใดพระพุทธเจ้าก็ประเสริฐสุดแห่งโลกพร้อมทั้งเทวโลกฉันนั้นจบอรรถกถานานาติตถิยสูตรที่สิบ